ไปอีกแล้ว อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สวัสดีวันจันทร์พี่น้องค่ะ ไปอีกแล้วค่ะ ไปอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้เห็ดกำลังระบาด วันนี้มาอีกสามคน น้องตุ๊ตู่ มะนิลานั่นเอง แล้วก็บ่าวโล่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหาอยู่บ้านน้องนนท์คือเก่า เพราะว่าเห็ดมันกำลังออก ขึ้นมาบ่ทัน พ่อใหญ่น้องนนท์ไปก่อนแล้ว หาเห็ดเผิ่งเขานะคะ เห็ดปวกก็ออก เห็ดละโงกก็กำลังเริ่มออก แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิหมานบ่ สิหมานบ่ ใส่เสื้อหมานอยู่เด้ล่ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่สิ้นหมานนะคะ เมื่อวานได้ใส่ผ้าถุงไปหานะคะ <laughs> ตอนนี้ประมาณเกือบ 6 โมงแล้วค่ะ ซุมื้อนี้ตี 5 มันก็แจ้งแล้ว มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกัน มื้อนี้สิหมานบ่ สิหมานบ่ เอาจักตาหน่อยหนึ่งก็พอเนาะพี่น้อง บ่เอาหลาย บ่เก็บนะคะ เห็ดขมเมื่อวานเนี่ยบ่เก็บนะคะ เข้าป่ากันจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเห็ดนะคะพี่น้องเอ้ย บ่ว่าทางใดทางใดก็ตื่นเช้ามาก็ต้องเข้าป่าหาเห็ดกัน เฮ้ย ปลายังยุบๆ อยู่นี่นะ ปลาซิวบ่ คือปลาค่อเลี้ยงลูก ปลาตัวใหญ่แท้ เต้นดงเด้งดงเด้ง มานิลานะคะ บ่าวโล่นะคะ ขอให้โชคโชคมันมานๆ เด้อ ผู้ละเต็มตา บ่าวโล่นะคือจะเต็มยากอยู่ดอก เพิ่นตาใหญ่ <laughs> ดอกแรกแหกหมานค่ะ โอ้ย เห็ดผึ้งนะคะ สวยๆ วันนี้ตัดไตรเรนนะคะ เอาไปลงถิ่มมีดอีกคือปีก่อนนะ
บาน
ซ้ายเบิ่ง มากับใคร กับเด็กๆ ได้หลายเติบแล้ว หม่องเธอเนี่ยบ่เคลียร์นี่นะ
อันก็เขาเคลียร์แต่ว่า
เธอเขาก็ลงมานี้
คนนี้แหละ
เออ เออ ไอ้ดอกจักไปฮอดไซเลย มาเช้าหลายก็บ่เห็นหุ่งเดี๋ยวนี้นะ ในงมอยู่ ดอกคือใบตองนะเฮ้ย โอ้ย แล้วก็พ่ออันนี้ ดอกสวยๆ เนี่ย ตุ่มๆ เนี่ย สี่ดอกค่ะ อันนี้เราตัดแข้งตัดขาด้วยค่ะ ว่านี่บ่ได้ถือมีดค่ะ มองออกลอกอยู่ สี่ดอก
ดอก
อยากให้สี่ดอกแล้วบอกฮัก สี่ดอก สี่ดอก เอาจักพันดอก โอ้ย แม่น เคลียร์กะสิเหลือให้เฮาอยู่ดอก ต้องเหลือไว้ให้เราอยู่ เอาแบบใจเย็นนะคะ วันนี้ไม่รีบร้อนค่ะ เราจะหาถึงเที่ยงเลย <laughs> เขาปกไว้เหรอ แต่เราไม่มีการปกนะคะ น้อยเราก็เอานะคะ โอ้ย เนี่ย นี่พี่น้องเอ้ย ยังน้อยๆ นี่ สวยค่ะ เต็มป่าแล้วเว้ย ได้บ่ <laughs> หมานอยู่บ่ มีแต่ฮอยเขี่ยว่าแม่นไก่ โหด คนเต็มป่า หมานอยู่บ่ เห็ดหยัง
เห็ดขมกับเห็ดเผิ้ง
เดี๋ยวเบิ่งฮอย
มากับไผเพิ่นน่ะ
มากับหมู่ ครับผม โห
เนาะ คนเฮาเก็บอยู่ทางนอก แถวนี้เขามาบ่ได้เฮ็ดจักดอก
มันมีแต่ฮอยสะเฮ้ยแถวนี้นะ โอ้ย มันมีแต่ฮอยเขี่ยพี่น้องเอ้ย คนเต็มป่าอยู่ ดนจึงได้เก็บดอกหนึ่ง มันก็เจ้าเขี่ยเอาน้ำมนต์อุ้ยปุ้ย ไม่เหลือไว้ให้เราเขี่ยเลยอ่ะ เนี่ยผูก หม่องละดอกสองดอก พอได้เก็บ อุ้ย ข้าว มันคือบ่เป็นหมู่ใหญ่ๆ แน่ สวยๆ หน่อย เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ เหลือตาเขาเหรอ โอ้ย นี่นะแวบๆ แวบๆ ไม่มีแค่ดอกเดียว มีเพื่อนมีฝูงเหรอ โอ้ย งามเด้พี่น้องเอ้ย หมู่ก็จักไปทางใดค่ะ พี่น้องเอ้ย ไปคนละทีละทาง นางศรีก็งม โอ้ย มุดแล้วนี่ ห้ำมั้ง มุดแล้วบ่ จะมันมาออกอีก เฒ่าแล้ว มันแก่แล้ว โอ้ย ยุงเอ้ย มันหลายเด้ น่าสิฮอดหม่องเก่าหาเมื่อวานนั่นแหละพี่น้อง แถวนี้แหละ เหลือตาเขาแล้วก็จังเหลือ จังเห็นเป็นของเฮา น้อยๆ อยู่นั่น น้อยก็เอาค่ะ นี่ ละดอกสองดอก ดอกเดียวนี่บ่ คือบ่มีผู้มีพวกบ่เหรอ ออกผู้เดียวก็ออก เสียงรถนะสุดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เขาหาเห็ดนะ ป่าแตก สิให้เหลือรอนะได้วันนี้เขาขี่รถแซวๆ อยู่ หาเห็ดนะคะ ผู้กระตาไผกระตามัน อ๋อ ถ้าตาดีก็ได้ จักไปทางใดหมู่ขาน้อยก็ได้ นางก็มาง่วงทีบอยู่แถวนี้ หมู่ขาน้อยไปอยู่ทางใด พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ่งอันนี้ มันเห็ดอะไร เผิ่งบ่ เผิ่งขาวน้อย เอาโลด เฮ้ย ยอม อันนี้ยอม เผิ่งบ่นี่กะ เผิ่งอีหยัง กินได้อีกบ่คะ เอาเบิด โอ้ย ฉันน่ะต้องไปคนเดียวอีกแล้ว จักไปทางใด บ่าวโลกกับมานิลาบ่เห็นค่ะ โทรหาซะก่อนค่ะ อยู่สิใด
จักโทษใช่บ่ฮู้ ไปเลย
<laughs> ย่างลงทางลุ่มพุ
จะฮอดไสบ่ตัว เราบ่ได้เคยมาเฮ้ย
มีอยู่บ่ พอได้เก็บอยู่บ่ คือใด
บรรณาได้เห็นอันเดียวนึง
นี่ก็ได้พอแกงนั่นแหละ
ได้เต็มแล้ว
บ่นะ ได้พอแกงนั่นแหละ นิดหน่อย
ได้ดอก ได้พอแกง
พอได้เมือให้ยายนี่แกง
เมือแล้ว
ยังเลาะพี่จักสิฮอดไส ไปเลยๆ คือกัน เลาะขึ้นมาติทอง ขึ้นมาทางซ้ายมือพี่ แต่ซุมโตลงทางลุ่มก็ได้วะ
อันตู้ที่จะมาเลาะขึ้นทางพี้ ต้องมาข่อยเว้าพี่ตู้ เลาะขึ้นตะกกกันบ่อนถ้าจอดรถ
โอ้ย บางแน่แถวนี้นั่นปีนไปอยู่เขาเคลียร์นะ
ไป
โอเค โอเค
เออ เออ
โอ้ย ป่าจิกหน่อยนี่ โอ้ย ป่าเห็ดละโงกมันเคยออกแต่เก่า ปีนี้ทำไมมันเงียบเหงา ไม่มีเห็ดออกเลย วันนี้เก็บไม่สนุกเลยค่ะพี่น้องค่ะ หมู่ก็ไปคนละทิศละทางเลยโทรหากันอยู่ ใครแต่มีโทรศัพท์ ฮ้องหากันก็มีได้ยินดอก นางศรีก็ไปเลยเลย จักจะฮอดเซอ โอ้ ใช่อยู่บ่ ใช่อยู่ไหมเนี่ย โอ้ย ย่างจนขาลากจังได้พ้อดอกหนึ่ง บ่เป็นป่าเป็นเป้อเป็นหมู่เป็นพวกแท้เด้ อยู่ผู้เดียวปานอีผู้หาแท้เนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ โปดโปดอยู่ ตาอูก ว่าแต่มันอยู่ผู้เดียว โอ้ย มันซ่อนผัวมันไว้อยู่ในในนี่ <laughs> แต่หลอนเอ้ย พวกมันมาลักมีเมียน้อยอยู่นี่ แต่หลอน ใบไม้ปกเพิ่นไว้ เบิดละบ่ ลูกเต้าเด้าได้มึงบ่มีอีกบ่ นี่ดิ ลูกมึงนี่ก็ห่มผ้าแสงแงะอยู่นี่ โอ้ย คือบ่เป็นป่าอยู่เด้อ เบิ่งสิหาทำเขี่ยเบิ่งซะก่อนนะคะ มันก็มีแต่เด้งออกเด้งเข้าอยู่ เด้งอยู่คือหมอลำซิ่งนี่ กำลังงามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ไปก็ได้ โอ้ย นี่จ้า สวยนะคะ ถ้าอย่างนี้มันก็สวยนะคะ โอ้ย นี่ก็สวยนะคะ นี่ยังตืดตืดตืดมาอีกแล้ว นี่ก็เห็นอีกค่ะ สวยเลย โอ้ย อ้างทางใจเด้ จะฟ้าว จะสิตอบ เก็บเห็ดซะก่อนนี่ นี่ขางามๆ นี่ สวยๆ ค่ะ สวยเหมือนคนเก็บ สวยเหมือนคนดูเลยค่ะ สวยเหมือน FC ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปลิซซี่ดวงนะคะ สีกันดานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตอบแชทเพื่อนก่อนนะคะ โอ้ย เนี่ยค่ะ ค่ะ อย่างนี้ก็พอได้เก็บก็ยังไค โอ้ย อันนี้กำลังสวยเลยค่ะ เห็นบ่พี่น้องคะ สามสาวกะรีเบอเรอ เธอมาอยู่ป่า โอ้ย สวยค่ะ อ้าย สวยจังเลย โอ้ย ยุงเนาะ จะแม่นเด้ โอ้ย งามเด้ค่ะ จุกุยอยู่ แล้วจ้า มันหักเฮิงๆ จังได้พ้อเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย คือบ่ออกเป็นหมู่ใหญ่ๆ นะคะ โอ้ย อิหยังค่ะ คือติดกันเลย ได้เท่านี้หมดเด้ ก็ม่วนแล้วเนาะพี่น้องเอ๋ย คันใดแบบนี้เบิดเนาะ สวยนะคะ กายได้จังใดคะ กายเธอได้จังใดเนี่ย เงือกอยู่ โอ้ย แหว่ง ข้างหนึ่งแหว่ง แหว่งไปไหน <laughs> ไม่มีเวียกค่ะ ก็มาเห่าวัวเล่น อยู่ผู้เดียวบ่ อ๋อ มีหมู่อยู่ มีหมู่อยู่จ้า มีหมู่อยู่ อุ๊ย ตัดได้ มีหมู่อยู่จ้า โอ้ย เริ่มเฒ่า เริ่มโรยลาแล้ว เริ่มโรยลาแล้ว หมดแล้วบ่คะ หมดแล้ว สาม พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ในที่สุดเราก็หากันจนเจอ โอ้ย ฉันคิดว่าฉันหลงป่า โอ้ย นี่ไง นี่ไง ฉันเห็นอะไรแวบๆ ฉันเห็นอะไรแวบๆ เนี่ย สองดอก สามดอก สี่ดอก โอ้ย สามดอกจ้า ก็สวยแล้วก็หมานไง เออ
งาม
นี่ไง สวยเนี่ย
โอ้ สีนั่นก็งามเลยตู้
สวยอยู่นะ ไหนคะ
ไหนก็มันที่สุด
อ๋อ ดูได้หลายบ่
ดอกหนึ่งดอกเนี่ย
เห็ดขี้หมาไง ในที่สุดฉันก็เจอเพื่อนแล้วนะคะ ฉันไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแล้ว ของมาริลาก็งามอยู่นะคะ
แต่ช่องข่อยเนี่ย
แต่นางสีลูกมันจะได้เยอะกว่าเพื่อนอยู่นะคะ เพราะนางสวยเนาะ <laughs> อ้าว ได้ผู้ละแกงน้อยอยู่ดอก คือว่านี่เด้ คือบ่เอาสักได้จ้ะ งามก็ได้ อีซีนี่มันก็ตาดีแท้ อุ้ย สามดอก อีห้ำ งามดี มันตาดีเด้อ อีลิซี่ตาโกนๆ ล้อมๆ มัน <laughs> อีตาโกนๆ น่ะมันตาล้อมเท่าไหร่ก็
สามดอก
ตายไปสิมาตายยังขากันอันญาติเฮ็ดสองดอกสามดอกนี่ เธอเป็นไปได้บ่โล เธอก็ซื้อเอา เมื่อวานนี่ก็บ่เห็นสิกินนะหมู่ ผูกเมื่อยเพิ่นบ่กิน สลัดหวานรวยๆ มื้อวานนี่ยำกุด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  โอ้ยเนาะ กำลังม่วน พอสิออกที่หลายๆ นะ คนน่ะก็เคลียร์อยู่คือไก่เคลียร์นี่พี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็คืออยู่โคกบางใหญ่นั่นก็พ้อแต่คน ในบ้านใหม่น่ะก็เท่าใดเนาะ บัดบ้านอื่นอีกมาหา โอ้ย ไปหาเลาะทางนี่มึงอะ เฮากะ ฉันก็ยังไม่หิวเท่าใดเนาะ บางเทื่อเขาอัน มันแคมทางแหละเขาบ่เลาะ
เขาบ่เลาะอยู่แล้ว
เนาะ
เด็กลงอันจุดนั่นแหละกันเด็กลงเลย
พ้อเห็ดปวกอิหยังจะมาอยู่เป็นแปนก็บ่มีผู้มาเอา สี่ดอกเฮ้ย ปิ๊บ
นี่สิ
เก็บเอา เก็บเอา โอ้ย ขาวแฮงอะลิ เป็นแปนก็สร้างมาออกเนาะ ได้บ่ โอ้ย อยู่สิได้กับพ่อนะ ป๊าด โอ้ย สิอืดอีหยังเองนะ แก้วเอาแต่พอแกงเอ้ย นี่
แหม สมางามคือผู้หาแต่
เอาคนฮู้ โอ้ย คือเอาสิหน่อยแท้กว่า <laughs> ไหนใส่ ตุ๊กตาใหญ่นะ โอ้ย ขนมนี่เบิ้ง <laughs> อู้ จะมาดอกใหญ่แท้น่ะนะ โอ้ย สะพอ พอเห็นว่าขี่รถรวยๆ บ้านได้
อันนี้นะใช้
คันพ่อบ้านนั้นกูแค่ตาแตกนี่บ่
โอ้ เดี๋ยวคืองามเถอะ
ก็คือผู้หานี่เลยเอ้ย เบิ่งดีกว่า ไปหาเฮาใส่นี่นะ
เอาหากะเสล็จแล้วก็พาเข้ามาพาเห็นเขาโลเขา
ของบ่อันจอดรถไว้เฮือนขี่พุ่นแล้วก็ย่างมาลัดมา เขาจอดรถไว้อยู่
โอ้ย เขาว่าจะไปจอดในเฮือนในหันแล้วเขาบอกค่ะ
จอดนะคะ
บ่ไหว คันขี่รถมาแล้วก็เป็นบ้าห่วงรถ หาก็บ่ได้เป็นหา
โอ้ย อย่าแต่ไปจอดเฮือนพี่น้อง
ขี่เมื่อไหร่ดีกว่า
ฮะ โอ้ย ขายรถเอ้ย แล้วก็ย่างเมือ <laughs> ไป <laughs> บ่จักทางไปแล้วกะ เมือเอ้ย จ้ำแปลกเฮือนพุ้น <laughs> ไปเด้อ ไปเด้อ สิเมือแล้วได้ สิเลาะแคมทางนี่แหละเมือ นี่ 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 มาเลาะแคมทางนี่ เขาอันมันแคมทางแล้วเขาบ่หา เขาว่ามันคนไกลไปไกลมาเลย นี่แล้ว นี่แล้ว สิเอาบัดข้าเมือนี่เอื้อย <laughs> มันก็คิดว่าตั้งสะร้อนผัดเนียงแท้แล่อยู่นี่ โอ้ย เห็ดเผิ่งอิหยังเด้ เผิ่งเฒ่า บ่แม่นเผิ่งเขานะคะ เผิ่งเฒ่า เฒ่าก็เอา เฒ่าก็แกล้งเหมือดกัน เมือโลด เมือโลด เห็ดปวกกำลังสิออกมานี่ มึงแน่นานนั่นว้าวแล้วพัดพ่ออีกแล้วนี่ โอ้ย เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่ง ไป เมือ ใส่
เฮ้ย เอาพวกกลับมา
เออ โพดมันคนกระดอกกระเดี้ย ปีนไปอยู่ มากับซุมโลกตู้ทั้งน่ะ มาสามคนนี่นะ ปวกกำพร้ามาอยู่ผู้เดียวเปื่อยหมดแล้ว เอาขามัน <laughs> เห็ดปวก
เออ เห็ดหยังคะ เห็ดเผิ่งบ่
เห็ดเผิ่ง
พูนเขาว่าเห็ดเผิ่ง
นั่นแล้ว มันหักบ่ไหวคนเขียวเคลียร์ปีนไปอยู่ คนนั่นไปทางใดก็พ้อ มันจะยอดเขาอุ้ยสวยผัดบ่อ้าว เออ เนี่ยโห ตัวยอดงามๆ
เห็ดอันผักติ้ว
ผักติ้วมาแกงใส่เห็ด เดี๋ยวผักติ้วแล้วมาแกงใส่เห็ด พอได้แล้วเช้าหนึ่งอยู่นะคะ เออ เอาเห็ดมาจักกิโลหนึ่ง โอ้ย เอาผักติ้วกิโลหนึ่ง แกงผักติ้ว
อันสิมาต้มใส่เห็ดดินมาอะไรมัน
เขาว่าเอาใบอิหยังใส่นะ ปูนบ่
ใบหยังก็
ใบชั่วโมงเด้
ในที่สุดเราก็โผล่ออกมาถึงหมู่บ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หาเห็ดวันนี้ก็ได้แต่พอแกงนะคะ อันนี้คือบ้านใหม่น้องว่านะคะ บ้านน้องนนท์นั่นเอง <laughs> นี่นะคะ ผลงานวันนี้ก็ได้แกงอยู่หม้อหนึ่ง คนมันหลายกระดอกกระเดี้ยเฮ้ย ห้วยแล้วห้วย โอ้ ย่างลงไปลุ่มพุ้นแล้ว สนุกกันไหม พรุ่งนี้มาอีกไหม ตอนบ่ายมาอีกไหม <laughs> ฉันจะไปต่ออยู่นะ หาตุ้ยๆ นางบอกว่าจะพาไปหาอยู่ แต่ว่านางได้อยู่ จักนางสิไปรอบเช้า เดี๋ยวจะไปเยี่ยมนางอยู่ค่ะ นางตุ้ยๆ กับฉีดยานางว่าซาน ไปลัดป่ากับผัวตึกแฮหลายจนเจ็บสันหลังบ่ฮือใด รถก็จอดไว้อยู่เฮือนน้องนนท์พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
เห็ดเผาะออก
เออ มันคือบ่ออกเห็ดเผาะนะ
ไปเก็บเห็ดเผาะ
เนี่ยผู้ เป็นซ้อนๆ อยู่ มันกำลังขึ้นมาโอน ฝนตกเนาะ โพดโพ
มันตื่นก็เลิกแล้วมันสวย
ตาขี้คร้านนะคะเจ้านี่พี่น้องเอ้ย หน้าวัดหน้าดินทราย คันแท่หน้านะสอยเบิด นี่ผู้กลางปางอยู่นี่ อันนี้คือคันแท่นานะคะ อย่าคิดเป็นอย่างอื่น ทางนี้เขาเจ้ากลับบ้านอยู่ โอ้ย สอยลงนะชุดเร่งผู้ <laughs> โอ้ย บ่ไหวค่ะ บ่ไหวค่ะนะ ต้องเอารถมาเบิกให้ดุดลงให้มันพอดินเหนียว จะถึงเฮือนน้องนนท์แล้ว ผู้เฮือนน้องนนท์อยู่ กำลังเร่ง เอาเร่งเข้าไป มันใหญ่ไวๆ มันจังทัดดำ อู้ พอได้ละแกง เฮ็ดเผิง เออ ดวงไปหาอยู่
ไปเขาก็มาเอา
เออ ได้อยู่บ่
ได้ยังบ่ได้ส่องเบิ่ง
เร่งแล้วค่ะ เร่งแล้ว ได้สิน้อย พอได้แกงเห็ดเผิง เห็ดเผงนี่แหละ
ไข่มันยังออกเนาะ
โอ้ย นี่ก็เคลียร์ปีนไปแล้วเบิ่งคนเต็มป่า เออ ถึงบ้านน้องนนท์แล้ว ถึงบ้านน้องนนท์แล้วจ้า โอ้ย ไปตัดกอไผ่ลงแปนเลยบัด พ่อใหญ่ดอกได้อยู่บัดนี้ พ่อใหญ่ดอกมาแล้วบ่นอ หน่อไม้ละลายไปจ้ะ กำลังขึ้น จุกุจุกิอยู่นี่ บ่ได้เอาดินมาถมไว้ มันบ่ได้ขึ้นแหนงมันนะพี่น้อง ซากๆ อยู่ แหนง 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 นี่ก็แหนงกักซากอยู่ โอ้ย มีแต่แหนงใหญ่ๆ เต็มเลยพูนเทิงๆ โอ้ย แหนงน้อยกักซากอยู่ นนท์เอ้ย นนท์นี่ นนท์นี่อยู่บ่ ไอ้ดอกมาแล้ว เอา
ได้อยู่ว่าพี่เจ้า
นนท์นี่ไปใส่
มันก็ชับได้ใส่
ได้พอได้แกง
นี่ก็ยังได้หลายกว่าลาว <laughs> โอ้ย สบายดีพี่น้อง บ่ได้ไปหาดอก
แต่พอได้แกงหม้อหนึ่ง พอได้มาให้ยายนี่แกง
เออ แซ่บอยู่ดอก อันนี้
เห็ดเผิ่ง
เด็ดนะคันอยาก
ไปหั่นแหละก็พ้อกันอยู่ แต้นก็พ้อกันอยู่ป่าพุ้น
มันมาบ่ได้นะ
จักเลยคือสิบ่ทันมา
โอ้ย เห็น
เป็นยังไงคะ ย่างแบบคอตกแต่แสะแต่แสะ
เออ
ไล่ไปตามๆ กันได้ผู้ละแกงอยู่ดอก
ได้เห็ดอันนี้
คมก็เอา บ่าวโลย่างบ่อยากออกห้อยแล้ว นักเฮ็ดบ่เฮ้ย
นักเกิน
อ้างตั้งใจ บัดน่ะเพิ่นน่ะสิฆ่าหมู่ๆ แล้วสิฆ่าเอาเงินเพิ่น
อันนี้นะ เขาว่าเอาดอกมันน่ะออก มันขม
บ่ ขามันนั่นขม
เอาเส้นเราเอาจนคือ
ดอกมันบ่ได้ขมแฮง หยังนอนนี่ โอเคล่ะพี่น้องเอ้ย ได้แต่พอแกงนะคะ มื้อนี้กะ เดี๋ยวกลับไปนี่กะคันบ่เมื่อยกะสิไปหาตุ้ยๆ ผู้อื่นต่อ นางว่าอยากพาไปหาเห็ด นางโทรมาเมื่อคืน กลับบ้านกันนะคะ จะได้เข้ามาเบิ่งมาชม
หาเงินผัวตัวเองบ่พอจ้า
บ่เด้อ สลับละออกข้ามบันนี้พะแห้งหรือยังมาเว้านะคะ ติดตามคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ